ผมคิดว่า ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยต้องมีการเลือกตั้ง แต่ประเทศที่มีการเลือกตั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นประชาธิปไตย อาจจะเป็นประชาธิปไตยเทียมก็ได้ เป็นประชาธิปไตยที่ ผู้ปกครองเนี่ยไม่ได้มีจิตใจประชาธิปไตยแต่ว่าอาศัยประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการรักษาอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองก็ได้ ประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของการมีระบบการตรวจสอบที่ดี ระบบการตรวจสอบที่ดีเนี่ยเป็นหลักการอันหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยในปัจจุบัน แต่ว่าหลักการที่สำคัญยิ่งกว่าระบบการตรวจสอบเนี่ยนะครับผมคิดว่าคือเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมที่เขาจะได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะสะท้อนความคิดเห็นต่างๆนี่นะครับ แล้วก็รวมทั้งประชาธิปไตยสมัยใหม่เนี่ยเป็นเรื่องของการจำกัดการใช้อำนาจของรัฐบาล นะฮะไม่ให้มีการ บิดเบือนการใช้อำนาจทางการเมืองไปอย่างไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการบิดเบือนการใช้อำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ไม่ว่าจะเป็นการบิดเบือนการใช้อำนาจทางการเมืองไปเนี่ย เพื่อไปรังแกคนที่มีความเห็นแตกต่างจากตัวเอง ไม่ใช้อำนาจไปในทางที่บิดเบือนในการใช้ทรัพยากรของหลวง หรือ ของสาธารณะเนี่ยนะฮะไปเป็นของตัวเอง ผมคิดว่าประชาธิปไตยเวลาที่เรามองเนี่ยนะครับ <coughs> ต้องมองว่า มันเป็นเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาเป็นรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยหลังจากเหตุการณ์ที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์การปฏิวัตินกหวีดก็ดีนะฮะหรือว่าปรากฏการณ์กปปส.ก็ดีเนี่ยผมคิดว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม รัฐบาลจำเป็นต้องบริหารประเทศเนี่ยด้วยการให้ความสำคัญกับหลักธรรมาภิบาลคือ good governance เนี่ยให้มากกว่าเดิม ถ้ารัฐบาลเนี่ยยังบริหารด้วยหลักคิดแบบเดิมนี่นะฮะผมคิดว่าจะบริหารประเทศไทยไม่ได้แล้ว เพราะสิ่งที่รัฐบาลกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เนี่ยเขาเจอโจทย์ที่ยากมากเลย รัฐบาลเนี่ยกำลังเจอโจทย์ที่ยาก เช่นเดียวกันกับภาคประชาสังคมก็กำลังแก้โจทย์ที่ยากเหมือนกัน ภาคประชาสังคมที่ผมหมายถึงเนี่ยคือกปปส.นะฮะ เขาแตกต่างจากเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 และแตกต่างจากขบวนประชาชนที่เราเรียกกันว่าม็อบมือถือในปี 2535 ปี 2516 เนี่ยนะฮะเหตุการณ์ 14 ตุลาเนี่ยนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเพียงแต่ต้องการให้มีรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญเขียนยังไงเนี่ยไม่เป็นไร ขอให้มีเลือกตั้งพอใจแล้ว เราไม่ต้องการเผด็จการทหารขอให้มีเลือกตั้งมีรัฐธรรมนูญ แล้วก็เมื่อได้ทุกคนก็พอใจนะฮะเช่นเดียวกันเหตุการณ์ปี 35 เนี่ยสิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือขอให้นายกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งสสเนี่ยมาจากการเลือกตั้งแล้วแต่นายกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็คือขอให้นายกและสสมาจาก การเลือกตั้งของประชาชนโจทย์แค่นั้นเนี่ยถ้าได้ประชาชนจบนะแต่เหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยต่างกันเยอะเลยก็คือ กปปส.เนี่ย ขอมีบทบาทออกแบบประเทศไทย เขาต้องการออกแบบประเทศไทยขอมีส่วนร่วมออกแบบตรงนี้เนี่ยรัฐบาลคนที่เป็นรัฐบาลก็ต้องคิด ยากขึ้น เช่นเดียวกันเนี่ยนะฮะภาคประชาสังคมก็กำลังทำโจทย์ที่ยากที่สุดในรอบผมว่าในรอบ 40 ปีเนี่ยโจทย์ข้อนี้ยากที่สุดว่ามันจะหาทางออกเนี่ยได้อย่างไรนะฮะเพราะว่า คำถามว่าขบวนการนี้เนี่ยเขาเป็นขบวนการอะไร ผมคิดว่าเขาเป็นขบวนการที่ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า New Social Movement นะฮะเป็นขบวนการทางสังคมแบบใหม่ เป็นขบวนการที่ไม่เน้นการต่อสู้ทางชนชั้นอีกต่อไป ถึงแม้ว่าพวกหนังสือพิมพ์ฝรั่งหลายคนพยายามจะใช้ทฤษฎีชนชั้นอธิบายนะผมคิดว่าไม่ถูกคุณมองโลกผิดแล้วขบวนการเนี่ยรวมตั้งแต่คนระดับข้างล่างถึงระดับข้างบนเขามารวมกันโดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องของฐานะและรายได้ นี่เป็นลักษณะพิเศษของขบวนการทางสังคมแบบใหม่ที่เกิดขึ้นในยุโรปในลาตินอเมริกาแล้วก็รวมทั้งประเทศไทยนะฮะประเด็นที่เขาต่อสู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องปากเรื่องท้อง ขบวนการทางสังคมแบบเก่าเนี่ยต่อสู้เพื่อการกินดีอยู่ดี แต่ ขบวนการทางสังคมแบบใหม่เนี่ยเขาต่อสู้เป็นภาษาอังกฤษนี่เรียกว่า issue oriented นะฮะ ประเด็นนี้ของเขาก็คือว่าเขาขอขยายขอบเขตของประชาธิปไตยในสังคม นี่ยากจริง จะทำยังไงให้คนเนี่ยเห็นว่าสิ่งที่เขาต่อสู้เนี่ยรัฐบาลก็บอกว่าดิฉันก็กำลังรักษาระบอบประชาธิปไตยใช่ครับ สิ่งที่ท่านนายกกำลังอยู่เนี่ยอยู่ในระบอบประชาธิปไตย แต่สิ่งที่กปปส.ต้องการเนี่ยคือขยายขอบเขตของประชาธิปไตยของภาคประชาสังคมออกไป นี่จึงเป็นโจทย์ที่ยากที่ไม่ว่าใครมาเป็นรัฐบาลหรือใครมาเป็นภาคประชาสังคมเนี่ยนะฮะก็จะต้องทำงานเนี่ยหนักนะครับแล้วก็ เรื่องใหญ่ๆที่ทุกคนกำลังพูดถึงเวลานี้ก็กลายเป็นกระแสนะฮะผมว่าคุณูปการอันหนึ่งที่กปปส.ทำเนี่ยก็คือการสร้างกระแสการปฏิรูปทางการปฏิรูปประเทศไทยและการปฏิรูปทางการเมืองไม่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ตาม ผมคิดว่านี่จะเป็นมรดกที่สำคัญที่สุดของภาคประชาสังคมที่จะทำงานกันต่อไปอีกไม่น้อยกว่า 20-30 ปีนี่นะฮะ ผมคิดว่าเรื่องใหญ่ๆที่กปปส.เขาเสนอเนี่ยแล้วทุกคนก็ เห็นพ้องกันแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็เห็นนะฮะว่าควรจะต้องทำก็คืออันที่หนึ่งก็คือต้องมีการ บริหารจัดการกับการ ทุจริต ในสังคมไทยซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณองค์กรภาคประชาสังคมนะฮะโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มธุรกิจที่ได้ออกมาเป็นแนวหน้าเนี่ยนะฮะว่าประเทศไทยจำเป็นต้องปฏิรูปเรื่องของการควบคุมการทุจริตให้ได้ อันที่สองเนี่ยก็คือปฏิรูประบบตำรวจนะฮะ อันที่สามก็ การแก้ไขปัญหาความยากจนนะฮะแล้วก็อันที่สี่ก็คือการกระจายอำนาจ ผมคิดว่าการปฏิรูปใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกคนไม่มีใครที่ไม่เห็นด้วยนะฮะทุกคนเนี่ยทั้งฝ่ายกปปส.และก็รัฐบาลก็เห็นด้วย คำถามของผมก็คือว่าแล้วใครเนี่ยควรจะเป็นผู้นำในการปฏิรูปในคราวนี้เนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ต้องการจะเป็นผู้นำการปฏิรูปด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการ 11 คนมาคัดเลือก 2,000 คนคัดให้เหลือ 449 คนรัฐบาลก็ต้องการเป็นคนปฏิรูปนักการเมืองต้องการปฏิรูปนะฮะแต่คำถามผมก็คือว่า ถ้าให้นักการเมืองนำการปฏิรูปเนี่ยจะได้ไหมในประเทศไทยนะฮะ ผมคิดว่าคนที่จะปฏิรูปเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยคนต้องเชื่อก่อน ว่าเขาเนี่ยกำลังทำเพื่อผลประโยชน์ของประเทศ ถ้าคนไม่เชื่อถือเนี่ยการปฏิรูปเนี่ยก็จะเดินได้ยากมากเลยนะฮะ ฝ่ายภาคประชาสังคมก็ต้องการเป็นผู้นำของการปฏิรูปผมคิดว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันอาจจะต้องหาทางออกอย่างนี้ฮะก็คือว่า ให้ภาคประชาสังคมคิด แล้วให้ภาคการเมืองเนี่ยเป็นคนทำ คือไม่ว่าอย่างไงเนี่ยการปฏิรูปเนี่ยต้องให้ฝ่ายการเมืองเป็นคนทำ จะให้ภาคประชาสังคมทำเนี่ย ผมว่าไม่รู้จะอำนาจตรงไหนที่จะไปทำนะฮะมันก็ต้องมาจากการเลือกตั้งในท้ายที่สุดแต่ว่าไอ้ส่วนที่ตอนเป็นเรื่องของการคิดเนี่ย ควรจะให้ภาคประชาสังคมเนี่ยเขาได้มีส่วนในการคิดเพราะว่าต้องคัดเอาคนที่ไม่มีผลประโยชน์ใดๆทางการเมืองนะอย่างที่เสนอว่าใครที่มาร่วมคิดเนี่ย ห้ามไปรับตำแหน่งทางการเมือง5 ปีหลังจากนี้ นะคือคิดคุณมีหน้าที่คิดอย่างเดียวแต่อย่ามี ผลประโยชน์ทับซ้อนเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็นหลักการอันหนึ่งที่ภาคประชาสังคมเนี่ยพยายามที่จะทำเนี่ยนะฮะแล้วก็มันเหมือนกับสนามที่กำลังแย่งชิง การครอบครองความเป็นใหญ่ทางอุดมการณ์ระหว่างกปปส.กับภาครัฐบาลเนี่ยนะฮะผมคิดว่า ไม่ว่าจะขัดแย้งกันอย่างไรนะฮะในท้ายที่สุดเนี่ย ต้องอยู่กันบนโต๊ะ ต้องอยู่กันบนโต๊ะ ไม่มีทางอื่น ที่ไหนก็เหมือนกันนะฮะต้องอยู่บนโต๊ะและหาทางยุติ ความเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ของประเทศไทยขณะนี้มีความจำเป็นที่ต้องได้มีคนกลางที่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้สองฝ่ายเนี่ยเชื่อถือนะฮะว่าท่านจะวางตัวเป็นกลางความเป็นกลางเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าไม่เลือกฝ่าย ความเป็นกลางเนี่ยคือความเป็นธรรม ความเป็นกลางเนี่ยคือสามารถจะชี้ได้ว่าอย่างเงี้ยถูกอย่างเงี้ยไม่ถูก อย่างเนี้ยเหมาะอย่างนี้ไม่เหมาะอันนี้คือจึงจะเรียกว่าความเป็นกลางนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นกลางนี่ไม่ใช่ว่าผมไม่เลือกฝ่ายซ้ายและผมไม่เลือกฝ่ายขวาผมไม่เลือกทุกฝ่ายไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่เป็นกลางนะฮะเรียกว่าเป็นคนไม่มีสมอง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเป็นกลางเนี่ยต้องเป็นคนมีหลักการด้วยขอบคุณครับ